เพราะว่าเรียนเองไม่ได้เจอ game Roblox นะ อันก็จะมาเล่น Survive the Wave นะครับ ก็ช่วงนี้มีเรือดำน้ำไททันแล้วครับผม ที่นำไปดู ไททานิก อันนี้ก็เลยจะมาเล่นแบบที่เกี่ยวกับทะเลนะครับ มาละ โอ้โห เป็นโลกาเลย ตอนแรกผมเล่นอันนี้แล้วผมตายนะครับ มันไม่มีทางขึ้นไง อันนี้เราก็เก็บ stamina ชิวๆนะครับ เฮ้ยก็ ขึ้นไป เฮ้ย มันติดไฟ เฮ้ย แล้วคนดังเขาขึ้นไปยังไงก่อน โอ้โห อย่าบอก โอ้ ขึ้น สึนามิมา แล้วผมกำลังจะตาย เมื่อกี้มันมีคลื่นอันใหญ่พัดใส่หน้าเลย ลอยขึ้นไปอีก ผมขึ้นไปได้บาย ผมขึ้นมาอีกรอบผมตายแน่เลย ผมไม่เคยเล่น game นี้ด้วย ไม่เคยได้ยินคำเล่าลือด้วย แต่ว่าเคยแต่ข่าวอะเคย ผมยังรอดอยู่อีกได้ไง ผมโดนสึนามิสองรอบแล้วแหละ ไปอยู่อันนี้เดียว <gasps> สึนามิมาอีกรอบแล้วผมก็ตายยังไงล่ะ game นี้มันโคตรยากเลยนะ What the เอาอะไรอะแล้วผมตายเฉย ก็ มาดูกันได้นะครับผม แล้วก็ดูแล้วช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับผม ไปวิ่ง เก็บได้กิวิดีโดบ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 ไปตามอันนี้นะครับ ท่อมันน่าจะไกลกว่านะครับ ไปตามเพื่อน กิวิดีโดบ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 กิวิดีเยสเจบาบีเอ้าโดนต่อยเฉย เฮ้ยหยุดแก้มันชอบมีคนแก้นะครับเป็นแบบเนี้ย แล้วผมลุกไม่ได้ แล้วผมก็จะตายแล้วเนี่ย แล้วเขาไปกันยังไงวะน่ะ ลุกดิ เออ yes โหไปได้สักที โอ้ my god ตูมกลายเป็นโกโก้คัน โหอุตส่าห์ขึ้นไปได้ผมต้องมาตายเลยนะอีก ไม่มีวันที่ผมจะชนะไอ game นี้มันยากมากเลย ผมจะรอดอยู่แล้วไอซึนามิมันก็ คือมันไม่ควรท่วมนะเอาจริงไม่งั้นคนเขาก็แพ้กันดิ ตัวนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ปุดได้เหรอ มันไม่เห็นมีลูกวงกลมออกมาเลย แจบสูงสุดมี คนไม่มี <coughs> ล็อบบี้สูงสุดไปแค่156คนสร้าง game น่าจะชอบแอกซอลโต้น่าดู ลายใจคือ มันเป็นอะไรมันชอบมีคนมาตีผมเนี่ย เจอ จุดตีผมได้แล้ว ผมแค่อยากจะเล่น game ให้มันสนุก ผมเห็นทางขึ้น เป็ดออกไป แล้วผมออกจากเป็ดไม่ได้แล้วผมก็โดนทับแล้วผมกำลังจะตาย ผมกำลังจะตุย กับเกียร์เบียโอ้ไป ผมกำลังจะจมน้ำตาย game มันแหลกมากๆ ปีน stamina หมดแล้ว พาไปปัตเตอร์แคร์ เกือบตกตายแล้วครับ บลูเป็นอะไรปะเนี่ยเฮ้ยเอาไปดอนไปแบบนั้นล่ะฮักกี้บุกกี้เอ้ยไม่ใช่ละ ผิดเรื่องละ ไอ้อะไรนะตัว blue green blue green อะไรนั่นแหละ โอ้โอ้โด ผมอาจจะชนะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ อ้าว blue หาย โอ้ my god อะไร ผมชนะหนู ชนะแบบโกงๆบ้างเลย สู้สู้สู้ดีดาวูบู ได้ดิ เอ้า ไอ้ดาบตรงนี้นี่มันจะทำบันไดไว้ทำไมโดยที่ลงก็ตายอยู่ดีแล้วผมก็อยากไปเล่นสควิด game ข้างล่างนะ กากากูขี มันเป็นอะไรอยู่ดีๆผมก็นอนตายแบบไร้สาเหตุ เฮ้ยตื่นโอ้ my god เดียตรงนี้ โอ้โห stamina หมด อะไรวะน่ะ ไฟไหม้ What the hell What the hell bro what the hell คือดีโดคือดีโด ที่มันมีเพลง อะไรสักอย่าง ผู้รอดชีวิต อ้าวแล้วผมตาย อะไร นี่ขนาดผมปักไปอยู่นอกแบบผมยังแพ้เลย อะไร bro ติดบักครับ เอ้าถ้าเกิดเขาทำแบบนั้นมันจะมี ตอกปีอะไรผิดแล้วผมตายอีกแล้ว ตอกปีอะไรเฮ้ย เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยมีบันไดขึ้นดีกว่า ถ้าเกิดผมมาตายตอนเนี้ยบลูบาแล้วบลูบาแล้วบลู ผิดเรื่องอะไรฮะกีบุกี้อะไร เดี๋ยว stamina อย่าหมด อยู่นิ่งๆอะ ผมเปียโน ไม่รอดอ่ะบอกเลยไม่รอดอ่ะเปียโนไม่รอดอ่ะ ใครรอดถือว่าโคตรโปร อะไรวะน่ะ แต่แกแล้วผม โดนตีลงมาผมโดนแกล้ง ผมโดนกัดแกล้งแล้วผมกำลังจะโดน ฝากถึงคนกัดแกล้งนะครับคุณ โอ้ ผมจะไม่ทันเล่นอะไรเลยผมโดนกัดแกล้งแล้ว แล้วผมคือมันมีคนที่ซื้อบายเบสบอลแล้วมันก็ ผมเกลียดคนที่มีไม้เบสบอลมันจะไล่ตีทุกคนแล้วทุกคนนั้นก็จะตายกันหมด แล้วเมื่อไหร่ผมจะลุกขึ้นมาเนี่ยมันมีแต่คำว่าดอนแล้วก็ดอนแล้วก็ดอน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  โอ้ยใครมันเล่นอะไร เปลี่ยนโดยและ ชีวิต โบเดบอเดบอ เอ้ย วิ่ง ดูที่ดีกว่า Why would I say goodbye ที่ครับ Survive the wave ได้ วู มันมืดมากเลยเนี่ย มันมืดนะครับผมไม่ได้ปรับอะไรสตาร์บิท ถ้าเกิดในชีวิตจริงผมยังไม่ตายหรอกหน้าผมยังไม่จมดินเลย อันนี้คือโดนดามแล้วน่าจะตายนะครับ บอกเลยเล่นแล้วทรมานมาก คนแหลกอะ มาครับเรามา sell ของแอกซอลโตกันครับ มันบอกว่าให้ buy แล้วไปกดแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคผู้ว่าไปได้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามช่องในเพจนะครับโอเคบ๊ายบาย ใครที่จะเล่น S พิมพ์ใหญ่ ที่เหลือพิมพ์เล็ก URVIVE เว้นวรรค THE เว้นวรรค WAVE ก็ อย่าลืมมาดูคลิปอาทิตย์ Play ให้จบนะครับ โอเค บ๊ายบาย พราพิชีปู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 เย้10 นาทีแล้วบ๊ายบาย